ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันว่าแฝกเป็นพืชที่มีบทบาทอย่างมากในพื้นที่เพาะปลูก โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ลาดชัน ด้วยคุณสมบัติของระบบรากลึกที่แผ่กระจายลงไปในดินตรงๆ ซึ่งหากปลูกติดกันเป็นแผง จะเหมือนกำแพงใต้ดินที่ช่วยดักตะกอนดิน ยึดดิน และป้องกันการพังทลายของหน้าดิน แต่ในบางสภาพพื้นที่ที่มีความลาดชันมากกว่าปกติ เราอาจต้องใช้ไม้ไผ่เป็นตัวช่วยในการเสริมความแข็งแรง
ในการปลูกแฝกก็ต้องดูเรื่องของหนึ่งก็คือพื้นที่ราบหรือพื้นที่ลาดชัน ถ้าเป็นพื้นที่ราบเราก็จะปลูกแฝกเนี่ยรอบหนองน้ำกับอีกอันนึงก็คือรอบคลองไส้ไก่ที่เราขุดขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ลาดเอียงในการปลูกแฝกเนี่ยถ้าปลูกทำยาวลงมาเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยเรื่องของขวางทางน้ำหรือดักตะกอนดินนะครับมันก็จะเหมือนล่องน้ำปล่อยให้น้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องปลูกให้ขวางทางน้ำเราจะขวางเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลช้าที่สุดหรือเอาตะกอนดินเนี่ยมาตกค้างอยู่ที่กอแฝกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเราปลูกเนี่ยจะเป็นกอใหญ่ๆแล้วก็เป็นแผงยาวเป็นแนวเป็นขั้นบันไดลงไปครับ ถ้าเป็นพื้นที่ลาดชันเนี่ยก็ต้องมีเขาเรียกว่าเทคนิควิธีการเพิ่มเติมอย่างเช่นถ้าเป็นแนวภูเขาเนี่ยถ้าเราไปปลูกแฝกลงไปเลยเนี่ยแล้วเมื่อฝนตกเนี่ยรากของแฝกเนี่ยยังไม่ยาวยังไม่ยึดติดกับดินเนี่ยการช้าล้างพังทลายเนี่ยก็จะดึงเอาแฝกลงมาด้วยเราจะต้องมีเทคนิควิธีการภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นแหละก็คือกำแพงแฝกเสริมไผ่ วิธีการก็คือตัดไม้ไผ่ดูที่ว่าลักษณะแผงที่เราต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยความกว้างเนี่ยก็คือประมาณเมตรห้าสิบแล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เมตร แล้วก็เหลาให้คมเนี่ยของเขาออก แล้วก็มาสาน ช่องตารางของไม้ไผ่อาจจะประมาณ สามสิบคูณสามสิบ การปลูกแฝกเหมาะสมกับทุกพื้นที่แต่ว่าเราควรเลือกแฝกที่จะไปปลูกมากกว่าว่าควรใช้แฝกชนิดไหน อย่างเช่นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำหรือว่าเป็นพื้นที่ภาคกลางเนี่ยส่วนมากจะใช้เรื่องของแฝกลุ่มซึ่งสามารถทนต่อน้ำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบนภูเขาหรือเป็นพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยต้องเลือกใช้แฝกที่ทนต่อความแล้งต้องเป็นพวกแฝกดอน การเลือกใช้แฝกเนี่ยมันมีอยู่สองรูปแบบ บางคนเนี่ยก็จะเพาะในถุงดำก่อน ให้เกิดรากก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูก เราเรียกว่าแฝกถุง เราสามารถเก็บรักษาไว้ได้จนกว่าเราจะปรับพื้นที่เสร็จหรือต้องการใช้แล้วค่อยดึงเอามาใช้ประโยชน์ กับอีกอันนึงเรียกว่าแฝกเปลือย เขาจะขุดมาแล้วก็ตัดปลายออก แล้วก็ฉีกเป็นต้นเล็กๆ แล้วก็ตัดรากออกให้สั้นนิดนึง ถ้าเอามาทั้งมีรากด้วยอะไรด้วยเวลาเราปลูกไปรากมันจะขดขดแล้วก็ทำให้รากเนี่ยชะงัก แฝกเปลือยเนี่ยเมื่อได้มาปุ๊บเนี่ยก็ต้องปลูกเลย ถ้าเอาไปวางทิ้งไว้เนี่ยมันจะเน่าก็จะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ วิธีการปลูกแฝกเสริมไผ่เนี่ยเราจะต้องเอาฟางหรือเศษใบไม้เศษหญ้าต่างๆเนี่ยห่มดินก่อน พอห่มดินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เอาแผงไม้ไผ่เนี่ยทับลงไป ทับอย่างเดียวเนี่ยเวลาฝนมาหรือลมมาเนี่ยมันก็จะปลิว เราก็ใช้เป็นไม้ลวกนะครับที่มันมีข้อป้องแล้วเอามาตอกยึดเพื่อล็อกให้มันติดอยู่กับพื้นดินที่เราจะปลูก ต้องยึดแนบติดกับดิน เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าไม่แนบแล้วทำให้มันโปร่งหรือว่ามันมันยกตัวขึ้นเนี่ยเมื่อน้ำมาเนี่ยมันจะซัดเอาทั้งฟางทั้งใบไผ่นั้นหลุดไป แล้วก็แฝกหลุดไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องยึดเกาะติดเนี่ยแผงพวกนี้ให้แน่นติดกับพื้นดินเลยครับ แล้วก็การปลูกแฝกเราจะปลูกชิดช่องช่วงที่เป็นรอยขัดของไม้ไผ่ มันก็จะทำให้ยึดติดเกาะทำให้แฝกเนี่ยไม่หลุด ถ้าไปปลูกตรงกลางเวลาน้ำไหลลงมาเนี่ยมันก็จะหลุด พอเราปลูกแฝกเสร็จเรียบร้อยก็ใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติครับ ก็คือโรยด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก เราเรียกว่าแห้งชาม แล้วก็ราดด้วยน้ำหมักนะครับ เราเรียกว่าน้ำชาม แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ก็จะมีความชื้นอยู่แฝกก็จะสามารถยืดรากแล้วก็สามารถตั้งตัวของต้นแฝกได้ ก็จะเกิดการเจริญเติบโตของแฝกครับ ก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันเนี่ยรากก็เริ่มงอกแล้ว ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยรากของแฝกเนี่ยก็จะเริ่มยาวขึ้น แล้วก็เริ่มใช้การได้ แล้วก็ไม้ไผ่ก็จะถูกย่อยสลายไปเองโดยอัตโนมัติ แฝกถ้าจะให้ผลสัมฤทธิ์ดี ประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องตัดปลายเนี่ยออก ถ้าปล่อยให้แฝกเนี่ยโตขึ้น แล้วถ้าแฝกออกดอก ต้นนั้นที่ออกดอกก็จะตาย แต่ถ้ามีการตัดไว้เรื่อยๆเนี่ยแฝกจะตายช้า แล้วถ้าตัดทีหนึ่งรากจะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการตัดปึ้งรากแฝกก็จะยาวขึ้นยาวขึ้น เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโตแล้วก็คุมแล้วก็แดดส่องไม่ถึงเนี่ยแฝกก็จะหายไปเอง โดยไม่ต้องไปกำจัดเลย มันมีคำพูดคำพูดหนึ่งสมัยก่อนที่บอกว่าปลูกข้าวยังไม่พอจะแดก จะปลูกแฝกแล้วจะแดกอะไรแต่ว่าณปัจจุบันแฝกเนี่ยก็คือเป็นพืชที่ช่วยเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินเราเนี่ยมองแค่ว่าแฝกเนี่ยช่วยยึดหน้าดินช่วยชะลอการไหลของน้ำแล้วก็ดึงเอาน้ำลงไปเก็บไว้ข้างล่างแต่แฝกมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือช่วยเรื่องของล้างสารเคมี แฝกจะดึงเอาสารเคมีที่อยู่ในดินเนี่ยตึงสารเคมีพวกนี้ลงไปไว้ที่ปลายปมรากแล้วย่อยสลายไม่ดึงเอากลับมาใช้ นะครับแล้วใบแฝกสามารถเอามาห่มดินกลายเป็นธาตุอาหารและสารอาหารของพืชได้เพราะฉะนั้นแฝกเนี่ยเขาเรียกว่ามหัศจรรย์ในเรื่องของหลักกสิกรรมธรรมชาติอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของแฝกเนี่ยสำคัญมากที่สุด